สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าครัวอีกแล้ว มีอย่างแน่ครับไปเบิ่งนะครับเด้อ นี่พี่น้องมาม่าเลยครับเด้อก็ลวกแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ผักคะน้านะครับเนาะหอมหัวใหญ่แครอทอย่างไรถั่วงอกนะครับไข่สามหน่วยครับ หมูสามสั้นแล้วก็ลูกชิ้นนะครับเด้อชิ้นเหลืองลูกชิ้นขาวนะครับกระเทียมเรียบร้อยแล้วครับเนาะเตรียมไว้พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับเนาะนี่ครับเด้ออยากกินผัดมาม่ารวมมิตรแซ่บๆจวดจ้านไปครับไปผัดกระทะก็ฮ้อนแล้วครับเนาะใส่น้ำมันลงไปจักน้อยนะพี่น้องเนาะ
นี่กับพี่ซี
ใส่กระเทียมลงไปเลย พี่น้องเด้อนี่มาได้ครับเด้อมากินน้ำกันกับพี่ซีเด้อครับเด้อผัดมาม่ารวมมิตร ไข่หมูลูกชิ้น นี่ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย นี่ครับหมูลงไปเลยนี่ไข่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผัดให้เข้าสุกนะครับเนาะก็ ผักเอาเส้นลงไปนะพี่น้องปรุงรสเนาะ นี่ครับมาเด้อพี่น้องเด้อครับ แวะมากินกันมั้มกันเด้อ แซ่บๆอีกแล้วครับ นี่ก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยครับเด้อลูกชิ้นสีเหลืองสีขาว <laughs> ครับเป็นตากินบ่ปรุงแล้วนะครับเด้อใส่แม็กกี้ลงไปเลยนี่ครับเนาะนี่แซ่บๆน้ำกันอีกแล้วพี่น้องเด้อพี่น้องครับ น้ำมันหอยน้ำจากหน่อยนะครับเนาะ ทายผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวไปเพราะปนี้แหละครับเนาะ ภาพสะเทียนในกับบ่เป็นอย่างนะครับเด้อ ใส่ลงไปครับ รสดีน้ำมันหอยน้ำตาลแป้งนัวลงไปนะครับเนาะครัวไทยขาดบ่ได้นะครับเด้อ นี่ แซ่บแซ่บ ใส่กันลงไปเลยครับน้ำตาลนะครับเด้อ นี่ครับเราก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะใส่เส้นมาม่าลงไปเลยนี่ครับ นี่ครับเราก็ใส่ผักคะน้าลงไปเลยนะครับเด้อ ถั่วงอกใส่ตามหลังนะครับเนาะนี่ครับแซ่บๆนะครับเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ผัดเส้นรวมมิตรครับผักหมูลูกชิ้นเต็มนะครับอยู่ในนี้นะครับเด้อนี่ครับมากินน้ำกันเด้อนี่ครับเรียบร้อยเลยครับเนาะสีสันจวดจัดบอกพี่น้องเอ้ยไปครับพี่ซีใส่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับเห็นบ่ครับตำถา <laughs> ผัดมาม่ารวมมิตรครับ เบอร์เลอร์เลยครับเนาะพีซีสิกินเบิร์ดบ่พี่น้องมาเบิ่งด้วยครับนะเบิ่งน้ำกันนะครับ <laughs> แซ่บๆอีกแล้วครับมาเด้อพี่น้องเด้อไปครับไปกินกับพีซีครับขอบคุณหลายๆได้ครับเด้อที่แวะเข้ามารับชมเนาะ ครับแบ่งมากินทำนี่พี่น้อง มานั่งเอาบรรยากาศอย่างไรครับยามแลงนะครับเนาะช่วงเย็นๆมาเอาบรรยากาศอยู่บ้านกงพี่น้องเด้อเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ใส่พริกแดงครึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยกินได้บ่วู้พูดอ่ะ พริกกำลังไปหาเขาน้ำมะคำดีแล้วครับ ฝรั่ง ชื่อซุ่มตะเวนตกดิน หนาห่อนเบิ่น อืม อืมเชฟก็แซ่บน้อง บรรยากาศมาใส่แน่ได้พี่น้องปลูกกินเองนี่แหละใกล้ๆนะครับพี่น้องเห็นป่ะ อืม อืม นี่ครับงามบ่พี่น้องไง <laughs> ใส่แน่งามงามเพียปลูกใส่พ่อใส่ปูนใส่แก้วได้เด้อครับเด้อบ่ได้ซื้อคนยาก ไร้สาร กินแบบสบายสบายใส่ลาบได้กว่า อืม มีกินซ้ำนี่แล้วพี่น้องไม่ต้องกินหลายหรอกมื้อ อืม อืม ไอ้กับบรรยากาศ ชิวๆครับ อืม หอม หอมไม่ดีนะครับ คลิปกินผัดมาม่ารวมมิตรครับว่าหมูผักคะน้าผักจะเยอะลูกกินเยอะนะครับเนาะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อหากมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งนะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอคำว่าสวัสดี